สิงเจียอยู่อีซิงนี่ฮวกชายนะครับ อืม ปีนี้ปีใหม่นะครับ คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนา นะมั่งคั่งร่ำรวยตลอดปีนะครับ วันนี้ ไลฟ์พิเศษนะครับ อ่า อเก้ามาแล้วนะครับ สมุนไพรนะครับ เพจสมุนไพรจีนยงเหิงนะครับ และอาหารเพื่อสุขภาพดีนะครับ by อเก้านะครับ วันนี้เป็นวัน อ่า เป็นวันไหว้นะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันตรุษจีนนะฮะ ตรุษจีนนะฮะ มาดูกันฮะ ว่า มันมีสิ่งใดที่เราควรจะทำนะ หรือสิ่งใดที่เราควรจะไม่ทำ แล้วก็มีคำอวยพรต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ไลฟ์พิเศษนะฮะ อ่า แจ้งเตือนไหม มันจะแจ้งเตือนอยู่นะฮะ อืม โอเคนะครับ วันนี้เราก็ ไลฟ์พิเศษกันมานะครับ สองวันที่ผ่านมาไม่ได้มานะครับ <laughs> ติดภารกิจนิดนึงนะครับ อืม นะฮะ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ อ่า ใครพร้อมแล้วกดสองนะฮะ ใครพร้อมแล้วกดสองมาเลยมาเลยนะครับ อืม เสียงชัดเจนไหมครับ อ่า มา มาครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยมาเรียบเรียบร้อยนะฮะ <laughs> อ่า สวัสดีครับ ปีอะไรนะ ปีฉลูใช่ไหมปีนี้นะครับ อ่า คนจีนนะฮะ อ่า มันจะมีช่วงแรกนะครับ จะเป็น สิบ กิจกรรมนะครับ ที่ควรจะทำนะครับ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ หรือพรุ่งนี้นะครับ ก็คือช่วงตั้งแต่จ่ายนะฮะ ช่วงวันจ่าย นะ ผ่านไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานนะครับ วันนี้วันไหว้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันอะไรครับ วันเที่ยวเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูครับว่า สิบ กิจกรรมนะครับ ที่เราควรจะทำในช่วงวันตรุษจีนนี่มีอะไรบ้างนะครับ นะ วันนี้ไม่ซีเรียสนะครับ วันนี้สบายๆนะฮะ วันนี้สบายนะฮะ โอเคมาเริ่มต้นนะครับ ดูเลยครับ ปึ้ง อ่า นี่คือสิบกิจกรรมนะครับ ก็ตอนเช้านะครับ ก็ไปไหว้ บรรพบุรุษใช่ไหมฮะ อันที่หนึ่งนะครับ ไปไหว้บรรพบุรุษนะฮะ ก็ สิ่งที่เรา ทุกคนนะครับมีบรรพบุรุษอยู่แล้วนะปู่ย่าตายายนะที่อากงอาม่าเนาะอ่าที่ ล่วงลับไปแล้วนะครับอืม นะฮะ อันนี้แล้วก็ไปไหว้เจ้าต่างๆนะครับแล้วก็มีพวกไหว้ผีนะครับที่ไม่มีญาติด้วยนะฮะก็แถวๆบ้านนะครับโอเคไหมฮะ อันที่สองนะครับก็คือเราก็ได้รับประทานอาหารกันนะเป็นวันที่รวมรวมตัวญาตินะครับนะฮะ รวมตัวญาติเพื่อมาอะไรครับเฉลิมฉลองกันในปีใหม่นะครับอ่า หรือคือรวมตัวญาติมากินเกี๊ยวกันนะฮะ นะครับ บ้านไหนไม่มีเกี๊ยวก็ไม่เป็นไรครับก็ทานข้าวกันนะครับทานข้าวกันนะครับเกี๊ยวในจีนนะครับก็แปลว่าเป็นเงินนะครับเงินนะครับเทศกาลเงินนะครับ ให้มันมั่งมีนะครับให้มีเงินมีทองกันทุกคนนะฮะรวมญาตินะครับอืมมาทำบุญกันนะครับประมาณนี้แหละครับคล้ายๆกับเทศกาลของอะไรฮะสงกรานต์ของไทยนะครับเทศกาลบุญของไทยนั่นเองนะฮะ อันที่สองนะครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อันที่สองนี่จะเป็น ช่วงการกินเจนะฮะตอนเช้านะครับก็คือมื้อแรกของปีนะครับกินเจนะครับใครที่ทานเจบ้างนะครับอ่าขอ ขอกดหัวเราะหัวใจหน่อยก็ได้อ่ะหัวเราะมันหน่อยครับใครทานเจตอนเช้าบ้างนะครับ ก็เป็นช่วงของวันชิวอีกนะฮะชิวอีกคนจีนเขาจะกินเจนะครับมื้อแรกของปีนะครับเชื่อว่านะครับจะได้อ่าได้รับบุญนะครับเหมือนกับกินเจตลอดทั้งปีเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ โอเคอันที่สี่นะครับก็เป็นพิธีอะไรครับทำพิธีอะไรครับรับไซสีเอี้ยะนะครับอ่าอันนี้เป็นเทพเจ้าพิทักษ์พิทักษ์ทรัพย์หรือเทพเจ้าแห่งอะไรครับโชคลาภของเรานะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะทำพิธีนะฮะระหว่างเที่ยงคืนไปนะครับ หรือวันซาจับนะครับถึงอะไรครับถึงก่อนตีหนึ่งนั่นเองนะครับอืม โอเคไหมอันที่ห้านะครับอันนี้ห้ามทำนะครับในวันพรุ่งนี้ครับห้ามกวาดบ้านนะฮะ เออคนจีนบอกว่าก่อนที่จะถึงตรุษจีนเนี่ยเขาจะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับปัดนะฮะปัดกวาดเช็ดถูหยักย่ายอะไรเงี้ยครั้งใหญ่นะครับ ทำความสะอาดบิ๊กคลีนนิ่งของบ้านเลยนะครับอืมจนถึงชิวสี่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะวันวันแรกของการเริ่มทำงานนั่นเองนะครับ เพราะว่าถือว่าการกวาด สิ่ง วันแรกนะคือตรุษจีนพวกนี้นะครับการกวาดวันแรกนะครับจะเป็นการกวาดสิ่งที่เป็นมงคลทิ้งไปนะครับอย่ากวาดนะพรุ่งนี้นะครับ แต่ถ้าใครบ้านใครที่ที่โสโครกนะฮะทนไม่ไหวก็ให้กวาดกวาดแบบเข้านะฮะ กวาดจากหน้าบ้านเข้ามาในบ้านแล้วกันนะฮะ อ่าหรือพูดง่ายๆครับไปเที่ยวเลยครับ <laughs> ก็จะได้ไม่กวาดนั่นเองนะครับอืมนะครับ อันที่หกนะฮะอันที่หกนี่ก็คือ อ่า ตุ๋ยเลี้ยงนะครับหรือคำอวยพรนะครับของ อ่าของ ปีใหม่นะครับตุ๋ยเลี้ยงนะฮะ อืมก็มีคำอวยพรเยอะแยะนะครับอืม อย่างเช่นอะไรนะ อ่า มีการแจกเปาอะครับ อ่าก็คือพวกมีมีตัวอักษรภาษาจีนนะครับเจ็ดตัวอักษรที่ที่ใช้บ่อยๆนะครับแล้วก็เป็นมงคลมากเช่นมั่งมีนะครับมั่งมีเงินทองใช่ไหมฮะเออมั่งมีเงินทองนะครับ หรือจะเป็นอะไรฮะปลอดภัยใช่ไหมผิงอังอ่าเจกโลผิงอังนะผิงอังนะฮะเออมีเยอะแยะเดี๋ยวจะมาดูคำอวยพรกันนะครับแล้วก็อันที่เจ็ดนะครับก็คือเราจะใส่เสื้อผ้านะครับสีสันสดใสนะครับโดยเฉพาะสีแดงยิ่งดีนะฮะอ่าแรงฤทธิ์นะฮะแรงฤทธิ์อ่าเงินทองเข้ามานะครับอ่า วันใหม่ของเราต้องใส่แบบ สีแบบสดใสนะครับชีวิตจะได้สดใสทั้งปีนะครับอืมสวยงามนะฮะ แล้วก็มีส้มสี่ผลนะครับสี่ผลเนี่ยไปอวยพรนะครับอวยพรผู้ใหญ่เรานะครับนะวันชิวอีกนะทุกคนนะครับอืมอวยพรนะครับกับผู้ใหญ่นะฮะขอพรนะครับอืม โอเคไหมครับเนี่ยจะดีมากนะครับสี่ผลนะฮะสี่ผลนะฮะ อ่าโอเคแล้วก็อ่า วันนี้นะฮะวันนี้รับอั่งเปาใช่ไหมวันนี้รับอั่งเปานะฮะ <laughs> วันนี้ก็รับอั่งเปานะฮะเรียบร้อยนะฮะเออเดี๋ยวจะให้อั่งเปาด้วยนะฮะ อ่า อั่งเปานะฮะ อ่าสำคัญเลยนะฮะรับอั่งเปาแปลว่าปีนี้เราจะได้เงินเงินทองเยอะแยะเลยนะครับอืมนะครับตลอดทั้งปีนะครับทำมาค้าขึ้นนะครับอืม โอเคนะครับแล้วก็ อันที่สิบนะสุดท้ายนะครับคือเราก็ไปไหว้อ่าไหว้เจ้านะครับเพื่อเสริมสิริมงคลนะฮะแก่ชีวิตนะฮะก่อนไปเที่ยวนะครับอ่าตื่นแต่เช้านะครับก็ทานอาหารเสร็จปั๊บก็ ออกไปเที่ยวเลยนะฮะก็ไปไหว้เจ้าก่อนนะก่อนไปเที่ยวนะฮะหรือจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตเรานะครับอันนี้คือสิบสิ่งนะครับสิบสิ่งนะครับที่ควรจะทำในวันตรุษจีนนะวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะฮะ โอเคไหมฮะอืม อ่าสวัสดีครับ คุณประภัสอ่าประภัสนันนะครับอ่าเข้ามาฟังทุกวันเลยนะครับโอ้เยี่ยมมากเลยครับ คราวนี้ครับมัน สิ่งที่ควรทำก็ผ่านไปแล้วนะครับ มีข้อห้ามนะครับในวันตรุษจีนนะครับสิบสิ่งเหมือนกันฮะ สิบอย่างนะครับสิบข้อห้ามของวันตรุษจีนนะครับไม่ควรจะทำนะครับมีอะไรบ้างนะครับ อ่ามาดูครับ ข้อห้ามโอ้โหเพียบเลยครับข้อห้ามสิบข้อห้ามนะฮะ อ่าสิบข้อห้ามมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งนะครับก็คือ ห้ามทำความสะอาดบ้านนะครับก็คนจีนเชื่อว่าการทำความสะอาดบ้านนี้นะครับอย่างเช่นการกวาดบ้านถูบ้านหรือว่าทิ้งขยะในวันตรุษจีนนะครับก็จะเป็นวันที่เหมือนกับการกวาดกวาดโชคลาภแล้วก็เงินทองออกจากบ้านนะฮะ เอออย่าไปกวาดนะฮะวันตรุษจีนนะพรุ่งนี้นะครับ <laughs> ออกไปเที่ยวเลยนะครับออกไปเที่ยวเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะออกไปเที่ยวเลยนะฮะอ่าไปไหว้พระไหว้เจ้าแล้วก็ไปเที่ยวเลยนะฮะ อ่าเสร็จปั๊บก็ค่อยกลับมาแล้วกันนะฮะหมดเทศกาลปั๊บนะฮะค่อยกลับมานะฮะ โอเคไหมฮะอันที่สองนะครับห้ามทำก็คือห้ามใช้ของมีคมนะครับ อ่าอย่างเช่นเอ่อมาตัดเล็บเงี้ยตัดเล็บตัดผมอะไรเงี้ยนะไม่ควรทำนะฮะไม่ควรทำช่วงนะฮะ ก็เขาบอกว่าการใช้ของมีคมในช่วงที่ตรุษจีนเรานะครับก็คือเป็นการเป็นการตัดสิ่งที่ดีๆออกจากเราไปหรือสิ่งที่โชคดีสิ่งที่เป็นอนาคตที่ดีนะครับตัดออกไปนะครับอืมที่กำลังจะเข้ามาสู่ ปีนี้นะครับหรือปีหน้านี่แหละนะครับอืม งดเลยนะฮะงดตัดนะฮะเพื่อให้ได้ดวงดีดวงเฮงกันทุกคนนะครับโอเคไหมฮะ อ่างดตัดทุกอย่างนะครับของมีคมนะฮะ โอเคนะฮะ ต่อมาอันที่สามนะครับก็คืออะไรฮะก็คือห้ามสระผมหรือตัดผมนะครับทำไมล่ะครับ อ่าคนจีนเชื่อว่านะครับเขาจะไม่นิยมที่มาสระผมหรือ หรือตัดผมในช่วงตรุษจีนนะครับก็บอกว่า ผมนี่ผมคืออะไรครับผมเนี่ยมันมีคำ คำพ้องนะครับในภาษาจีนนะครับแปลว่าความมั่งคั่งนะฮะความมั่งคั่งนะครับ คือถ้าเราไปตัดผมก็คือตัดอะไรครับตัดความมั่งคั่งออกไปนั่นเองนะครับโอ้โหก็คือเราจะไม่ร่ำรวยนะฮะตัดความร่ำรวยออกไปอย่าตัดนะฮะอย่าตัดผมเลยหรือสระผมนะฮะห้ามเลยนะครับเราจะ อ่าเราอยากมั่งคั่งนะฮะ ผมจะเหม็นแค่ไหนก็ค้างไว้สักวันสองวันนะฮะ <laughs> นะครับอืมให้หมดเทศกาลตรุษจีนก่อนนะฮะ สามสี่วันก็ค่อยกลับมานะครับแล้วก็สระผมได้นะครับต่อเลยนะฮะ อันที่สี่นะฮะก็คือห้ามร้องไห้นะครับอืมทำไมห้ามร้องไห้ล่ะครับ เพราะว่าเอ่อ การร้องไห้หรือการเสียใจในเทศกาลตรุษจีนเรานะครับเป็นการที่ ต้องหลีกเลี่ยงโดยเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าการร้องไห้หรือเสียใจนะครับหมายความว่าการเสียใจหรือร้องไห้ตลอดทั้งปีเลยนะครับไม่ดีนะฮะตัดออกเลยครับ ใครที่ผ่านเรื่องร้ายๆมาแล้วนะครับเราก็ให้ตัดออกไปนะครับก็ทำใจให้ดีนะครับอ่าก็จะไม่ร้องไห้อีกแล้วนะครับเข้าใจไหมฮะ อืมหยุดนะฮะหยุดเลยนะครับหยุดช่วงนี้นะครับไม่งั้นจะเศร้าจะซึมเศร้าตลอดทั้งปีเลยนะฮะไม่ดีนะครับ โอเคไหมครับอ่าหยุดร้องไห้หรือเสียใจทันทีนะครับแค่นั้นแหละครับ อันดับที่ห้านะครับข้อห้ามของเทศกาลตรุษจีนก็คือห้ามกินโจ๊กอ้าวทำไมห้ามกินโจ๊กล่ะครับ โจ๊กนะครับการกินโจ๊กในวันตรุษจีนนะครับเป็นการแช่งตัวเองไม่ให้รวยนะครับ นะการกินโจ๊กจะเป็นการแช่งตัวเองไม่ให้รวยนะครับคนจีนบอกว่า จะไม่กินโจ๊กทันทีนะฮะช่วงเช้าห้ามกินเลยช่วงไหนก็แล้วแต่ห้ามกินนะฮะอืม คือถ้าใครอยากรวยอยากไปกินโจ๊กฮะช่วงเทศกาลตรุษจีนนะฮะ เพราะว่าโจ๊กนี่ คนจีนบอกว่ามันเป็นอาหารของคนยากจนนะครับเชื่อว่านะเชื่อว่าแต่ก่อนนะครับว่าโจ๊กนี่ง่ายสุดนะฮะ เป็นอาหารของคนยากจนนะครับอืม อ่าถ้าใครก็คือเหมือนกับการขัดขวางไม่ให้ตัวเองร่ำรวยนั่นเองนะครับหรือทำตัวจนนั่นเองนะครับงั้นเราไม่ควรจะกินนะโจ๊กในเทศกาลตรุษจีนนะครับ นี่คือข้อห้านะครับอืมนะฮะ เป็นไงครับมีคอมเมนต์ไหมครับอ๋อสวัสดีครับคุณสมาพรนะฮะ อันดับที่หกนะครับห้ามทำในตรุษจีนก็คือ ห้ามให้คนอื่นยืมเงิน ระวังนะอย่าไปให้ใครยืมเงินนะไม่เอานะครับ นะฮะ เออเพราะว่าวันนี้วันวันไหว้ใช้จ่ายเงินไปเรียบร้อยฮะจ่ายอั่งเปาอะไรเสร็จนะฮะพรุ่งนี้ห้ามให้ใครยืมเงินทันทีนะครับ เทศกาลตรุษจีนเนี่ยเป็นเทศกาลที่ถือว่าเป็นวันที่มั่นที่มงคลนะครับคนจีนเชื่อว่าเงินไม่ควรจะออกจากกระเป๋าโดยใช่เหตุนะครับอืมนะครับก็เลยบอกว่าการยืมเงินในวันตรุษจีนเนี่ยก็จะถูกยืมเงินตลอดทั้งปีนะฮะโอ้โหนะฮะมีเรื่องให้เสียเงินตลอดนะครับวันนี้ก็จะไม่ยืมเงินกันนะฮะโอเคไหมครับอืม โอเคอันดับที่เจ็ดนะครับนะฮะห้าม อันนี้ต้อง นะระมัดระวังเรื่องคำพูดนะครับอันที่เจ็ดก็คือห้ามพูดคำหยาบหรือทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะครับอืมนะครับเพราะว่ามันเป็นเอ่อ ก็คือให้พยายามหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่มันเป็นเชิงลบนะฮะเชิงลบก็คือโต้เถียงกันนะฮะหรือใช้คำพูดที่มีการสาปแช่งกันอะไรเงี้ยนะฮะนะฮะหรือก็คือเป็นการให้ให้ตัวเองนะฮะเจ็บป่วยให้ตัวเองเสียชีวิตอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าโอกาสนะครับที่จะเข้าสู่อะไรครับเข้าสู่ตัวเองเนี่ยสูงมากๆนะครับงั้นในเทศกาลตรุษจีนนะครับเราก็จะพูดจากันดีๆนะครับอ่าตรุษจีนจะได้มีแต่ความ สดใสแล้วก็มีแต่โชคลาภโชคดีกันทุกคนนะครับมีสิ่งดีๆมานะครับมีสิ่งที่น่าปลื้มปิตินะครับนะแล้วก็ยินดีกับชีวิตนะครับอืมอวยพรปีใหม่กันนะครับนะเดี๋ยวจะมีคำอวยพรให้ช่วงท้ายนะครับ อันดับที่แปดนะครับก็คือในตรุษจีนนะครับก็คืออ่าห้ามทำของแตกนะฮะ อันแถมที่แปดห้ามทำของแตกนะครับ ใช่ไหมฮะเออมันอยู่ในอันดับที่สิบในในชีตนะครับโอเค อ่า โอเคนะครับ คนจีนนะเชื่อว่าการทำของแตกไม่ว่าจะเป็นจานหรือจะเป็นแก้วหรือจะเป็นกระจกแตกนะครับในเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเป็นลางร้ายนะฮะที่สื่อว่าครอบครัวนี้จะมีการแตกแยกแตกแยกแตกอะไรแล้วแต่มีปัญหากันนะฮะหรืออาจจะรวมถึงการมีคนเสียชีวิตในครอบครัวทันทีนะครับ ก็ จึงระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับห้ามทำของแตกหรือของชำรุดนะฮะมีอะไรก็อุดอุดไว้นะ <laughs> นะฮะอืมดีไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเคล็ดของมันนะครับ ต่อไปครับอืม อันดับที่เก้าก็คือนะครับห้ามใส่ชุดสีขาวหรือสีดำนั่นเองนะครับ ห้ามใส่ชุดสีขาวหรือสีดำนะฮะเพราะว่าสองสีนี้นะฮะเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายนั่นเองนะครับการสวมเสื้อผ้านะฮะสีขาวสีดำเนี่ย เป็นลางร้ายนะครับไม่ควรจะใส่ในเทศกาลตรุษจีนนะครับคนจีนมักจะชอบใส่อะไรครับสีแดงนะฮะสีแดงนะฮะเออสีแดงสีทองนะฮะเออมั่งคงนั่งข้างอะไรเงี้ยน่าจะได้โชคดีกันนะฮะสีแดงเป็นสีที่นำโชคดีมาให้นะครับ โอเคไหมครับอันนี้คือนะฮะข้อที่เก้านะครับ นะฮะ ข้อที่สิบผ่านไปแล้วนะครับห้ามทำของแตกนะครับ อ่าห้ามใช้ของมีคมผ่านไปแล้วห้ามคนยินเนื้อโอเคนะครับก็ประมาณอ่าสิบข้อนะฮะสิบข้อเนี่ยฮะรวมๆกันนะครับ เป็นไงครับมี อ่าเป็นไงครับถ้าเข้าใจไหมครับเนี่ยโอ้โหนะฮะ อ๋อขอบคุณมากครับที่มารับชมเลยนะครับ อ่าดูหัวข้ออีกอันหนึ่งสุดท้ายนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาอวยพรนะครับในภาษาจีนหน่อยนะครับคนจีนชอบอวยพรกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำอวยพรว่าเขาอวยพรอะไรกับเรานะครับอืมดีไหมดีไหม อ่าออก้ามีทั้งหมดสี่คำอวยพรดีๆมาให้นะครับ อันดับที่หนึ่งนะเดี๋ยวมาดูกันครับ อันดับที่หนึ่งอ่าปึ้งปึ้งอ่า อันดับที่หนึ่งอันนี้นี่บอกว่าอะไรครับ อันนี้ทุกคนนะครับ อ่ารู้แน่นอนนะครับอ่าแปลว่าอะไรฮะซิงเจียอยู่อีอ่า ซิงนี้อ่า สิ่งนี้อะไรครับพกชายใช่ไหมอ่าปีใหม่ปีนี้นะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ สมปรารถนานะครับแล้วก็ มั่งคั่งร่ำรวยตลอดปีเลยนะครับทุกคนนะฮะอันนี้สุดยอดมากเลยครับอันนี้เป็นคำที่ติดปากและทุกคนชอบคำนี้มากๆฮะซิงเจียอยู่อีซิงนี่ฮวกชายนะครับโอเคไหมฮะ โอเคนะครับมาดูอันที่สองนะครับอันที่สองนะฮะ อันที่สองนะครับเป็นคำอวยพรนะฮะเป็นคำอวยพรนะครับ อืม อันที่สองนี่อ่านว่าซิงเจียควายเลอร์นะฮะซิงที่ เกี่ยงคังอ่าสิ่งที่เกี่ยงคังนะเจียงคังแปลว่าอะไรแปลว่าขอให้นะครับมีความสุขในช่วงปีใหม่แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับตลอดทั้งปีเลยนะครับโอเคไหมฮะอ่า ซิงเหนียควายเลอร์สิ่งที่เจียงคังนะครับขอให้มีความสุขแล้วก็ ในวันปีใหม่นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับตลอดทั้งปีดีไหมฮะอันเนี้ย นะฮะสิ่งนี้เกี่ยงคังนะสิ่งนี้เกี่ยงคังโอเคครับ ต่อไปอันที่สามอันอันที่สามนะครับ คำอวยพรที่สามของคนจีนที่ชอบอวยพรกันนะครับ อันที่สามนี้นะครับเป็นอะไรฮะ อ๋อขอให้สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมฮะ อันที่สามนะครับ อ่า เห็นนะฮะอ๋ออ่านว่า หลงหมา จิงเสินนะฮะหลงหมาจิงเสิน หลงหมาจิงเสินนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ต่อไปอันที่สี่นะฮะอันที่สี่นะฮะ อ่าอันที่สี่เนี่ยอ่า ดีมากนะครับอันที่สี่นะฮะ หอเจีย หอเจียนนะครับผิงอันนะครับก็คือขอให้ อ่าครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะเออ เหอเจียนะเหอเจียผิงอังนะฮะเหอเจียผิงอังขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับโอ้โหนะฮะอันนี้คือ คำพูดนะฮะของคนจีนนะครับที่อวยพรกันนะครับแล้วก็เวลาจะให้อั่งเปาใครก็ต้องอวยพรกันใช่ไหมอ่าซิงนี้ อ่าอะไรนะซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวกชายอะไรเงี้ยเออนะครับสุดยอดมากๆเลยนะฮะ ก็ได้อั่งเปามานะครับโอเคนะครับ ใครพูดได้ก็ได้อั่งเปาใช่ไหมฮะใครพูดไม่ได้ก็อดเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นไงฮะ เออ ก็ชีวิตนะครับของคนจีนนะครับ ก็จริงๆแล้วชีวิตของเราเนี่ย นะฮะ ที่เราต้องการก็คืออะไรบ้างครับ หนึ่งก็คือด้านสุขภาพ สองครอบครัวนะครับ แล้วก็อะไรครับ เอ่อ แล้วก็เป็นพวกเงินทองนะครับ ความร่ำรวยใช่ไหมฮะ อ่า ก็มีแสงสามอันนี่แหละครับ และสุดท้ายก็เป็นเป็นอะไรฮะ อายุยืนยาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันที่สี่นะครับ อายุยืนยาว ใครๆก็ชอบนะฮะ แล้วก็ความปลอดภัยใช่ไหม เออ ที่ห้า มีห้าอันนะครับ ที่ชอบกัน อวยพรกันนะฮะ ขอให้ปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขอะไรฮะ เออ นะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อว่าผิงอังนะฮะ ผิงอันแปลว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ปลอดภัยนะครับ อืม อยู่กับเขาปลอดภัยนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้นี่เป็นไงฮะ ก็ดีมากๆนะครับ ก็เปิดสลากราช เปิดศักราชใหม่นะครับ ของวันตรุษจีนนะครับ อืม นะฮะ พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับ พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์ เพราะว่า อ่า ไม่อยากทำงานนะฮะ ไม่อยากทำงานเหนื่อยนะฮะ เดี๋ยวขอ อ่า หนึ่งวันนะฮะ ขออนุญาตหยุดหนึ่งวันนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ อืม เพราะว่าช่วงที่สองวันที่ผ่านมาคือซ่อมแซมบ้านนะครับ ทำความสะอาดนะครับ เต็มที่นะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ เดี๋ยววันเสาร์นะเจอกันนะ วันเสาร์นะฮะ วันเสาร์เจอกันอีกทีนะครับ อืม หยุดวันเดียววันเดียว ตรุษจีนวันเดียวนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับ ใน เพจสมุนไพรนะครับ จีนหยงเหิงและอาหารเพื่อสุขภาพดี by อเก้านะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ วัน วันเสาร์นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ นะฮะ ใน อี พี พิเศษนะครับ ของเทศกาลตรุษจีนนะครับ ก็มาอวยพร ผู้ชมนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ทุกคนนะครับ ที่ ที่อยู่ในเพจนะครับ นะ ใครเพิ่งมารับชมวันแรกนะครับ ก็ ช่วยกดติดตามนะครับ หรือกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ นะฮะ คลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้อเก้าหมดเวลานะครับ วันนี้เดี๋ยวเอาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ซิงเจียอยู่อีซิงนี่ฮวกชายนะครับ โชคดีปีใหม่ครับผมทุกคน